นี้เราขึ้นมาอยู่ด้านบนเขาพระยาเดินธงแล้วนะ เดี๋ยวปะเราไปดูกันดีกว่ามันจะสวยงามแค่ไหน สูงโคตรโคตรเลย สวัสดีสวัสดีเจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนพวกผม Teerider นะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะ เราก็นั่งรถไปเที่ยวทั้งครอบครัวเลยจะไปกันที่จังหวัดลพบุรีนะ โดยที่แรกที่เราจะไปนะ ก็ไปเขาพระยาเดินธงเสร็จแล้วก็ไปเล่นน้ำกันที่น้ำตกวังก้านเหลืองมั้งตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีคลอง 13 นะ ก็แวะทานมื้อเช้ากัน ก็ร้านเนี่ยเด็ดมากเลยได้เยอะด้วยเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวว่ามันจะเด็ดจริงไหมอ่ะเด็ดแน่นอน ตอนนี้ก็ได้ข้าวแล้วนะ เดี๋ยวดูเลยเด็ดไม่เด็ดเป็นไง โอ้ โห บอกแล้วว่าเด็ดไม่ได้โกหก ขอกินก่อนนะ อูมามิ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่านะ ร้านนี้อร่อยจริงไม่จกตานะ กินกันอิ่มพุงปิ้นเลย เดี๋ยวเจอกันที่ต่อไปนะ ไปละ เราขึ้นมาอยู่ด้านบนเขาพระยาเดินธงแล้วนะ เดี๋ยวปะเราไปดูกันดีกว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะ พอมองลงไปด้านล่างนะ ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะ ที่นี่เป็นครั้งแรกเลยไปดูกันดีกว่า วิวสวยมากเลยนะเพื่อน สูงโคตรโคตรเลย ว้าว วิวดีเกินปุยมุย เพื่อนๆที่มานะผมก็ฝากเตือนเพื่อนๆนะอย่าเล่นอะไรพิเรนผาดโผนลงไปด้านล่างนะอันตรายนะตกไปเนี่ยรับรองว่า ไม่เหลือชิ้นดีแน่นอนเพื่อนๆยังไงก็ระวังกันด้วยนะท่องเที่ยวปลอดภัย แล้วก็ใส่ใจทุกรายละเอียด หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไม่อยากลอง
เสียวนะตกลงไปในขี้แตกเลยนะ ไปดีกว่าไปหาอะไรกินปะ
ให้ขนมปังหมากินด้วยอ่ะ
ซาลาเปา น้องหมากินไหม
กินหมดด้วย
หลังจากที่ถ่ายรูปหมู่กันเสร็จนะแล้วก็พักกินข้าว เดี๋ยวเราจะไปกันที่ต่อไปกันแล้วนะ ไปเล่นน้ำกันดีกว่าที่น้ำตกบิ๊กเราจะไปน้ำตกอะไรนะ
ลืมชื่ออีกแล้ว
วังอะไรนะ วังก้านเหลืองนะโอเคมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูดีกว่า let's go ตอนนี้เรามาถึงที่น้ำตกวังก้านเหลืองแล้วนะครับเดี๋ยวเราหาซื้ออะไรเข้าไปนั่งกินข้างในดีกว่าแล้วก็กระโดดน้ำเล่นกันเพราะว่าตอนนี้ร้อนสุดๆเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทันฝนไหมนะเพราะเนี่ยข้างบนมามืดเชียวโอเคเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในไป อันนี้ไก่ย่างฝีมือคุณยายตะ สับเองเลย <laughs> ยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหมครับ แข็งแรงมาก เราไปเดินสำรวจด้านในกันดีกว่าปะจะตามกันมาเลย ปานัดเร็วไปเดินสำรวจ ทางมันโค้งไปนู่นเลยนะเดี๋ยวเราไปเดินดูด้านในกันดีกว่าปะ น้ำโคตรขุ่น มาเลย ดูทางดิหน้าเดิมนั่นแหละ ตกช่วยด้วยช่วยด้วยก็ช่วยหน่อย โอ้ นะถ่ายนะเวลาเดินก็ระวังนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะตกลงไปเจ็บแข้งเจ็บขาอะไรยุ่งเลยนะเที่ยวไม่สนุกเลยมา เดินให้ระวังอย่างที่บอกนะต้องปลอดภัยไว้ก่อน หลังจากกินข้าวกันเสร็จนะครับก็เลยนั่งคุยกันนะครับก็เลยตัดสินใจกันจะไปที่นึงนะครับน้ำตกตายายนะครับเพราะว่าที่นี่นะคนเยอะมากแล้วก็น้ำขุ่นนะครับถ้าใครจะวางแผนมาที่นี่นะครับน้ำตกวังก้านเหลืองเนี่ยต้องมาเช้าๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นวันหยุดคนเยอะมากใครจะมาก็วางแผนกันดีๆนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งกันดีกว่าน้ำตกตายายไปลุ้นกันว่าที่นั่นจะเป็นยังไงนะผมก็ไม่เคยไปหรอกโอเค let's go ไปไปมาๆนะเราก็อยู่ที่เกาะสีชังนะครับแต่ว่าไม่ใช่เกาะสีชังที่จังหวัดชลบุรีนะครับเป็นเกาะสีชังที่เป็นส่วนหนึ่งของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับอยู่ที่สระบุรีนะครับตอนแรกเราก็ตั้งใจนะครับจะไปน้ำตกตายายนะครับแต่ว่าไปแล้วคนมันเยอะแล้วก็มันวุ่นวายมากเลยนะครับเราก็เลยขับต่อมาเรื่อยๆจนมาเจอที่นี่นะครับก็เลยแวะมานั่งเล่นที่นี่อยู่นะครับจริงๆอาจจะถ่ายไปฝากเพื่อนให้ได้มากกว่านี้นะแต่ว่าแบตผมจะหมดแล้วต้องขออภัยเพื่อนนะครับ หลังจากนี้ก็ต้องลาเพื่อนทุกคนไปก่อนแล้วกันนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแต่ก่อนอื่นเลยใครที่ ดูจนจบแล้วอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเราจะได้มีแบบกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแหละ โอเคไม่มีอะไรจะพูดแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ก็